ก่อนนะ สาม สอง
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 เดือนที่ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานทรงคุณเป็นมหาอุดแต่ไปอยู่ในเรือนอริ เดือนที่ดาวศุกร์ยังตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิก เดือนที่ดาวพฤหัสองศาเดินหน้าแล้วเล็งกับลัคนาราศีพิจิกอยู่ วันที่1ถึง5นะครับ ช่วงนั้นมีรายละเอียดดีเทลปลีกย่อยมากๆในเรื่องของงาน แล้วก็6ถึง10มนมนเซ็งๆในเรื่องของความรัก 11 จนถึง 15 การงานยังมีความสำเร็จดี เพียงแต่เราไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเท่าไหร่ มันรู้สึกอื่นๆเหงาๆเบื่อๆ16ถึง20 การงานการเงินขยับดีมาก มีอินคัมพิเศษเข้ามา การติดต่องานมีความสำเร็จมีความโชคดี21 จนถึง 25 การงานมีความสำเร็จต่อเนื่อง มีความรู้สึกโชคดีในเรื่องของการงาน มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้เริ่มโปรเจกต์ทำใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่มักจะได้รับการมอบหมายจากคนเป็นเจ้านายแล้วให้เราไปทำแต่ก็จะมีความสำเร็จดี 26 จนถึง 30 ช่วงนั้น ปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง และมีโอกาสเดินทางช่วงสั้นๆนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นต้องถือว่าขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คุณจัดระเบียบในเรื่องการเงินรายรับรายจ่ายได้ลงตัวกว่าเก่า คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเองนั้นทำอะไรก็ตามมักจะได้รับนะครับคำแนะนำต่างๆที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบๆตัว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคุณจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น ในความปลอดโปร่งตรงนี้เป็นความปลอดโปร่งในเรื่องของความสัมพันธ์แต่จิตใจลึกๆของชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีความรู้สึกอื่นๆ บางทีก็เหงาๆแบบไม่ค่อยมีเหตุผล บางทีก็มีความรู้สึกต้องการความรักการรู้สึกอยากจะได้รับการเอาใจใส่ นี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่ากันนั้นเลยนะครับ สิ่งที่เป็นความสำคัญจริงๆของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือในเรื่องของการเงิน คุณเป็นห่วงในเรื่องของความไม่มั่นคงในเรื่องของการเงิน ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณก็จัดระเบียบในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ดีกว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา แต่ถึงกระนั้นเองชาวลัคนาราศีพิจิกมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางตลอด บางครั้งบางทีได้เงินมาก็ถูกใช้ออกไปในแบบที่คุณเองนั้นก็โมโหตัวเอง เป็นการช็อปเป็นการซื้อเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นสิ้นเปลืองจนเกินไป นี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนเมษายน 2568 นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเดือนนี้ระวังสุขภาพนิดหนึ่งในช่วงปลายเดือน นะระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของอากาศเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าตัวเองนั้นบางทีแล้ว ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเท่าไหร่นักซินแสหมิงก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงฟังให้เป็น guideline ฟังให้เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเ่เฮง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล